สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น เกม คุณยายแก่นี้กัน อย่างแรกนะคะทุกคน ก็โหลดแอปยายแกนี่สิคะ โหลดอย่าง ว้ายว้ายว้ายตื่นเต้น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 คือเราเปิดการ์ตูนเอาไว้ด้วยนะเราไม่อยู่เงียบๆไม่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดทีวีก็ได้ อ่ะ stop เลย โอเคเดี๋ยวกดเข้าเกมเลยแล้วกัน โอเค ไงต่อจ๊ะ เฮ้ยมืด เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แสงสุดยังเนี่ยแสงสุดแล้ว เดี๋ยวเปิดเสียงสุดด้วย เออ อุ๊ย อะไรอ่ะ ของอะไรอ่ะ เอ้ยอ่านไม่ออก ไม่เอาละกัน อุ๊ย แกล้งคุณยายดีกว่า แกล้งคุณยายนะคะ เราจะมาแกล้งคุณยายละกัน นะ คะ ก็รอคุณยายไปแหละ คืออะไรอ่ะเนี่ย คืออะไร อืม งง
I see you.
I see you ถ้าเห็นแล้วทำไมไม่มาหาล่ะเออ อะไรเนี่ย วิเสียง วิยายไม่เห็นเราหรอ คืออะไรทำไมไม่เห็น
Do you want to play hide and seek?
สี วิ มีเปื้อนเลือดด้วย อะไรของยายเนี่ยฮะ จะไปทำภารกิจ จะออกจากห้องยังไงเนี่ย ชิชาชิชา แกล้งคุณยายแกนี่อย่างช้าๆนะ เอา ไปดูตรงนู้นสิ แกล้งอะไร แกล้งทำไมทำไมต้องทำ ไม่ต้องมาหาหนูเลยค่ะ หนูอยู่ได้ จะมาหาทำไม จะทำข้าวให้กินเหรอ ไม่เอาอ่ะวันๆทำแต่ไส้เดือนทอด ปลาแห้งบ้าง แมลงสาบย่างบ้าง ไม่เอาหรอกนะคะ แบบนี้ต้องพาไปเลี้ยงหมูกระทะค่ะ โอเค เราก็จะแกล้งไปเรื่อยๆ แกล้งไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเราจะไปแอบที่ทุ่งดีอะ เออ แอบตรงนี้ดีแล้ว ไปเล่นเกมอื่นได้ไหม อะไรยาย มาทำไม มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา มาทำไม
Play hide and seek.
เล่นซ่อนแอบเหรอหรืออะไร อ่านไม่ออก ยายเนี่ยพูดมากจริงๆ <gasps> เกือบโดนแล้ว เฮ้ย ไปเล่นเกมอื่นเถอะ แกล้งยายไปมาก็สนุกอยู่นะ เออพอพอพอเลิกแกล้งยายเลิกแกล้งยายเลิกแกล้งยาย